สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ กุ๊กกิ๊กฝ่ายขาย Open Road นะคะ วันนี้กิ๊กมีรถใหม่มานำเสนอหลังจากที่ไม่ได้มานานเลย ครั้งนี้นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่ เป็นรถสไตล์ครอบครัวนะคะ นั่นก็คือ Nissan Serena นั่นเอง ลูกค้าอยากทราบไหมคะว่ารถคันนี้มีออปชันอะไรบ้าง มีความพิเศษอย่างไรบ้าง ตามกิ๊กมาชมกันเลยค่ะ Nissan Serena S Hybrid ตัวนี้นะคะ เป็นรถมินิแวนไฮบริด แปด ที่นั่ง เป็นรถที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่น เป็นทางเลือกที่สะอาดและประหยัดพลังงาน มาพร้อมการขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ พร้อมตอบโจทย์ความต้องการในการใช้ชีวิตบนท้องถนนของกลุ่มคนรักครอบครัว เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเบนซินและไฟฟ้าขนาด สองพัน ซีซี สี่ สูบนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะคะ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรของไฮบริดนะคะ ความจุถังน้ำมัน หกสิบ ลิตร ระบบ S Hybrid นะคะ คือชุดขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่มีขนาดกระทัดรัด พวงมาลัยคันนี้เป็นระบบ Multi-Function หน้าจอ Pioneer แบบทัชสกรีนนะคะ มีกล้องถอยจอดด้วย กุญแจแบบ Push Start ไมล์และนาฬิกา เป็นระบบดิจิตอลนะคะ หลังคาแก้วแบบ Moonroof นะคะ Airbag เอ บี เอส รอบคันนะคะ เข็มขัดนิรภัย สาม จุดแบบรั้งกลับอัตโนมัติ อี แอล อาร์ ประตูเลื่อนด้วยสวิตช์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวา เบาะหลังแบ่งพับเก็บแยกฝั่งได้ทั้งซ้ายและขวาเช่นกัน ระบบนำทางผ่านดาวเทียม จี พี เอส Navigation System พร้อมระบบสื่อสารอัจฉริยะ CarWings มาให้เป็นอุปกรณ์พิเศษ เครื่องปรับอากาศนะคะ เป็นแบบแยกฝั่งซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวกลาง ภายในโอ่อ่ากว้างขวางโดยสารได้อย่างสะดวกสบาย ทำให้ความเมื่อยล้าไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทาง ช่องเก็บของค่อนข้างเยอะและหลากหลายนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ หนึ่ง ประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม สอง ห้องโดยสารกว้างขวาง สาม ให้ความคล่องตัวสะดวกสบาย สี่ เหมาะกับครอบครัวเล็กถึงครอบครัวใหญ่ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะลูกค้าหลังจากได้ชมออปชั่นของรถคันนี้กันไปแล้ว ลูกค้าอยากเข้ามาชมรถนะคะ สามารถเข้ามาชมที่เต็นท์ของเราได้เลย เต็นท์ของเราอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกนี้เองค่ะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหากิ๊กหรือ add ไลน์กิ๊กที่เบอร์นี้ได้เลยตามข้างล่างนี้เลยนะคะ กิ๊กจะส่ง location ให้ลูกค้า หรือลูกค้าอยากจะชมรถคันอื่นๆตามเว็บไซต์นะคะ ของเรามีสื่อโซเชียลต่างๆหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram YouTube หรือเว็บไซต์ของ OPENROAD THAILAND นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปชมรถคันอื่นๆก่อนก็ได้ก่อนที่จะเข้ามาชมรถจริงนะคะ ยังไงวันนี้กิ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ